รายการอาจารย์หม่า WorldWide ออกอากาศทุกเวลา 18.00 นาฬิกาอย่างกับข่าวที่คุณที่จะต้องขาดไม่ได้
<laughs>
มาทุกวัน
เออ
FC ก็ไม่
เหมือนเรารายการข่าวนะปกติข่าวยังทำจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราไม่จันทร์ถึง ทั้งอาทิตย์เลย
เราทำไม่หยุดเราทำไม่หยุด
เออ
ดีเราไม่มาเช้าด้วย
นะ
เสพติดกันไหมอะถามจริง ฮะ อยากให้คอมเมนต์ให้ชื่นใจหน่อยว่าคุณเสพติดรายการเราหรือไม่เพื่อเป็นกำลังใจ
ให้เบื่อ
ทีนี้ วันนี้เป็นข่าวที่จะต้องอัปเดตนะจ๊ะ
ครับ ก็เหมือนเดิมจากที่ท่านอาจารย์สอนไลฟ์วันนี้นะครับก็มีพูดถึงเรื่องการที่จะให้เรา มีโอกาสไปศึกษาชัยภูมิที่ถูกต้องไปดูจากของจริงนะก็พูดถึงรายการฮวงจุ้ยสัญจรนะครับ สำหรับเดือนนี้เนี่ยเราก็จัดให้เฉพาะคนที่ไป พักที่รีสอร์ทนะในช่วงที่มีกิจกรรมของท่านอาจารย์
คือที่เราต้องทำให้เฉพาะพวกที่ไปค้างเนื่องจากว่าเป็น คนที่ติดต่อเข้าไปแล้วตอนนี้เป็นจำนวนพอสมควร
นะ แล้วมันเต็ม
ใช่ซึ่งเราก็เลยให้ลงทะเบียนเพิ่มไม่ได้
ไม่ได้ใช่ใช่ปกติเราก็จะมีข้างนอกเครื่องเข้าไปแต่ว่าพอดีช่วงนี้ที่รีสอร์ทเขามีกิจกรรมพอดี
ใช่ค่ะ ก็คือในวันที่
นะ วันที่คืนวันที่19เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมนะครับท่านอาจารย์แจกยาครู
20 ค่ะ
จินตมยะแต่เป็นอีกบทสวดหนึ่งนะให้เต็มเม็ดสำหรับศิษย์ที่ไหว้ครูหรือที่ รับปากว่าจะไหว้ครูในปีหน้า
ปีหน้า
นะครับคุณไปพักที่รีสอร์ทนั้นนะเขาจะมีการแจกยาครูให้
จ้ะ
นะแล้วก็ให้กิน ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
คือในคืนวันนั้นมันเป็นคืน 8ค่ำขึ้น8ค่ำ
คืนวันที่ 19 ใช่คืนวันที่19เป็นขึ้น8ค่ำนะครับก็เป็นเวลาที่เหมาะสมในการฝึกวิชาท่านอาจารย์จะมอบคาถาให้1บทนะครับแล้วก็ให้ยา1เม็ด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ให้คุณออกไปกลางแจ้ง นะต้องเป็นกลางแจ้งนะครับแล้วก็ไปสวดมนต์ตามที่ท่านอาจารย์บอกกินยาครูแล้วก็อธิษฐาน
ค่ะ
นะครับรู้สึกว่าที่รีสอร์ทเขาจะมีน้ำมะพร้าวเตรียมไว้ให้
เอาจัดเต็มเพื่อให้สำเร็จสำฤทธิ์กัน
นะ อ่ะคุณต้องไปแจ้งเขาแล้วกัน
ต้อง
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเนี่ยอาจารย์ก็อยากให้หลังในเมื่อคุณไปพักแล้วนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยวันที่20ท่านอาจารย์ก็อยากให้มีความรู้มากขึ้นในเรื่องของพื้นฐานฮวงจุ้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อัดแน่นเข้าไปอีก
ก็เลยให้เรามีสัญจรนะ9 โมงเช้าถึงประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นฮวงจุ้ยสัญจรสำหรับแขกที่ลงทะเบียน
อ่ะ
พักที่รีสอร์ท
นี่คือในคืนวันขึ้น8ค่ำในกิจกรรมในเช้ารุ่งขึ้น
ครับครับครับเช้าวันที่20นะ
สัปดาห์ต่อมา
สัปดาห์ต่อมาก็จะเป็นของคิวคนที่จองไปในคืนวันที่14ค่ำและคืนวันที่15ค่ำซึ่งตรงกับวันที่25และ26พฤษภาคม
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่เราจะมีฮวงจุ้ยสัญจรแค่ครั้งเดียวนะครับคือเราจะมีเช้าวันที่26เลยเพราะฉะนั้นคนที่มา มาจะนอนคืนวันที่26เนี่ยคืนวันเพ็ญเนี่ยนะครับ ให้มาเช้านิดนึงถ้าอยากจะสัญจร
ให้ทัน9 โมง
ให้มาตั้งทัน9
ค่ะ
โมงเช้าแล้วไปสัญจรเสร็จนะเที่ยงค่อยมาเช็คอิน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เพื่อนที่นอนก็เขาก็ได้เช็คเอาท์พอดีก
อืม็
ชนกันพอดี
คนที่ค้างคืนวันที่25พอกินยาเสร็จเช้ารุ่งขึ้นก็มาเรียนกันนะ
เรียนใช่นะงั้นคืนวันที่25กับ26เราจัดรวมกันเป็นวันที่26วันเดียวนะครับ
อ่า ทีนี้ตายไปแล้วป๋าพอดีจองไป มันเต็มค่ะเนี่ยช่วงสองช่วงเนี้ยเต็มหมดเลย
เนี่ย ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะท่านอาจารย์ไปตรวจงานที่รีสอร์ทก็มีลูกศิษย์ไปจองแล้วก็บ่นกันว่าจองไม่ทันนะครับ
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นสำหรับคนที่ไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มียาเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยในฤกษ์เดิมเนี่ยก็กินได้นะครับอาจารย์ก็จะมอบให้อีกนะครับ
ค่ะ เดือนหน้าคือเดือนมิถุนายน
มิถุนายนใช่
ขอปฏิทินเปิดกันเลยค่ะ
มันก็จะเป็นวันที่8ค่ำนะครับ8ค่ำก็คือตรงกับคืนวันที่10ไม่ใช่นั่นแรมอันนี้ค้างคืนขึ้น8ค่ำตรงกับคืนวันที่17
มา ค่ะ อ่า 17 มิถุนายน 2564เป็นขึ้นคืนขึ้น8ค่ำ
ใช่ ใช่ครับก็คืนนั้นแหละนะครับ5
เป็น
ทุ่มถึงเที่ยงคืนคุณก็ไปกินยากลางแจ้งเหมือนเดิม
เออ เออ
แล้วก็อีก2วันคือวันที่23และ 24 23คือ14ค่ำ24 คือ15ค่ำ
ค่ะ 24คือ ใช่ค่ะ
นะ
อ่า
เนี่ยก็มีให้อีก3คืนนะครับ
อืม ค่ะเรื่องฮวงจุ้ย
มีคนสงสัยอีกนะโต
มีอีกเหรอคะว่า
ต้องกิน3วันไหม
เอา
<laughs> เอาวันเดียวก็พอแต่ถ้าคุณมีกำลังคุณไหว
คือเดี๋ยว
คุณตั้งใจคุณจะเอา3วันก็3วันเอา
เอากินไปอยากเป็นอมตะ
ใช่อยากได้
เออ
เราไม่ได้บังคับมันไม่ใช่มีกฎว่าต้องกินติดต่อกัน3วันนะ3ครั้ง8ค่ำ13 14ค่ำ15ไม่เกี่ยวครั้งเดียวก็ได้หรือคุณจะกินทุกครั้งก็ได้
คือกินครั้งเดียวเนี่ยคุณก็ เขาเรียกว่าอะไรมีวิชาไปถึงชาตินี้แล้วอะ ถ้าคุณกินอีก2 วันมีวิชาต่อไปถึงชาติหน้าและชาติต่อไปเลย
มีทบต้นด้วยนะ
<laughs> มีทบต้น
แล้วแต่เราอาจารย์ไม่ได้ห้ามอะไรแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะครับ
อืม ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ใช่ค่ะ
คือจะกินครั้งเดียวก็ได้สมมติเราว่างแค่วันเดียวเราก็ไปครั้งเดียว
อ่า ค่ะ
แบ่งโอกาสให้เพื่อนๆด้วยก็ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม คือกินไปเถอะ
นะ
ไม่ได้ว่าแต่ที่จะมีปัญหาคือคนที่ไม่ได้ไหว้ครูหรือคนที่คิดว่าปีหน้าไหว้ครูไม่ได้แน่ๆเนี่ยก็อย่าไปอุตริ อุตริกิน
ใช่ใช่คือไม่คุ้มไม่คุ้มกับที่เสียนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอาจารย์บอกแล้วว่าวิชาพวกนี้มีครูบาอาจารย์นะท่านอาจารย์เองก็ต้องมีครู
ค่ะ
ก็ต้องมอบต้องขอครูเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยกันในฐานะที่เป็นศิษย์ ลูกศิษย์กับอาจารย์นะถ้าอาจารย์คุยกับเราแบบนี้คือเราไหว้ครูแล้วอยากไปกินก็ไป
อืม
หรือถ้ายังไม่ไหว้อาจารย์อนุโลมให้1ปีคือภายในปีนี้คุณไม่ไหว้ไม่เป็นไรแต่ขอให้ปีหน้าอย่างน้อยต้องมีครูเพราะของมันอยู่ในตัวแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันจะให้มันมีฤทธิ์มากขึ้นก็ต้องไหว้ครู
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
คนที่กินไปแล้วปีที่แล้วไหว้ปีถัดไปก็ควรจะไหว้ครูเป็นประจำอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้เราว่ากันด้วยวิชานะอันนี้อาจจะเป็นภายในกลุ่มของลูกศิษย์อาจารย์หม่าแล้วกัน
อืมอืม ค่ะ อ่า
สำหรับคนที่เป็นทางผ่านมาดูก็ยังไม่ต้องสนใจอะไรมากก็โอเคเขารู้ว่าเขามีกิจกรรม
ให้รู้ว่ามีกิจกรรมตามนี้ช่วงวิชาการจ้าจ๋าเรามาเข้าถึง
นะ
เรื่องของขลังกันเลยค่ะท่านอาจารย์เพิ่งมี
ครับ
ออกมาจากกรุ แล้วก็โพสต์ Facebook ไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
แต่สิ่งที่จะมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็มาให้ดูตัวจริงเลยว่าในภาพเนาะ
ครับ
ไม่เห็นว่าขนาดของ ตัวเนี้ย จะเล็กใหญ่แค่ไหนอันนี้คือ
ฝักพญากาหลง
ค่ะ เปรียบเทียบยังไงดีอ่ะโอ้ เท่าฝ่ามือพอสมควรนะคะก็คือเป็นฝักออกมาเลย
ยาวกว่า ยาวกว่านิ้วก้อยยาวกว่านิ้วคุณนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็คือฝักของพืชชนิดหนึ่ง
พืชชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าต้นพญากาหลง
ค่ะ อืม
นะฮะ ทีนี้ก็พืชชนิดจะมีอยู่ สองอย่างสองชนิดก็เรียกถ้าต้นกาหลง
ค่ะ
ก็ดอกจะเป็นสีขาว
จ้ะ
แต่พอเป็นพญากาหลงก็ดอกจะเป็นสีเหลือง
อ่า
อันนี้คือความแตกต่าง
เป็นคนละพันธุ์กันนะอ่าฮะ
แต่ก็ที่ท่านอาจารย์นำมาให้เราดูเนี่ย คือใน มีมาแต่โบราณแล้วแหละว่าถ้าเราสามารถนำฝักพญากาหลงเนี่ย มาทำเป็นเคล็ด ก็จะช่วยในเรื่องของเน้นในเรื่องเมตตามหานิยม หรือถ้าเกิดเป็นภาษาทางวิชาเรียก เป็นณมหาจังงัง
อืม
คำว่าณมหาจังงังก็หมายถึงว่า ใครพบใครเห็น ก็ตกตะลึงคล้อยตามเรียกคล้อยตาม
ค่ะ
นะพูดอะไรคนก็เชื่อ
อ่าฮะ
เจรจาความอะไรคนก็เชื่อถือ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ถ้าจะใช้ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอะไรหัวปักหัวปั๊ม ลุ่มหลง นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีของชนิดนี้เนี่ยในการทำค้าขายก็หมายความว่าจะดึงดูดลูกค้าได้ดี
อืม
มีเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมนะฮะ
คือถ้านึกถึงของของคุณเนี่ย
ถ้า
มันต้องดีที่สุดคุณต้องกลับมาคุณลูกค้าของคุณต้องกลับมาซื้อคุณเนี่ย
คืออยากใช้อ่ะ อยากจะมาซื้ออยู่เรื่อยๆอยากจะมามุดเป็นร้านอาหารคนก็อยากจะมาทานเรื่อยๆถ้าเป็นสินค้าอื่นๆเขาก็อยากมาซื้ออุดหนุนคุณเป็นประจำอ่ะ
ค่ะ อร่อย อ่า
นะจะไม่ว่าเป็นร้านอื่นอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้หลงไหมคะหรือว่าคุณภาพสินค้ากันแน่ใช่ไหม
ก็รวมๆกัน
อ่า
รวมๆกัน
ค่ะ
ก็เป็นเคล็ดโบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์ได้นำมาให้เราได้ดูได้เห็นนะฮะ คือบางท่านเนี่ยอย่างผมเรียนตามตรงนะ มันเหมือนเป็นการเรียนวิชา ศาสตร์ของขลังของอาถรรพ์นะ
ค่ะ
ที่รวบรวมไว้เอาพูดง่ายๆว่าเป็นของอาถรรพ์อย่างเป็นรวมๆหลายๆอย่าง
คือมีมาแต่โบราณกาลแล้วนะ
ใช่ ไม่ใช่เพิ่งมามีมาเป็น
ค่ะ
บางอย่างก็เป็นร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยโอ้นานนม
ใช่ อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งของพวกนี้เนี่ยเมื่อมีมา ท่านมาดูได้นะหรือท่านตามเฟซเนี่ยก็จะมีท่านอาจารย์ก็จะมีมาเรื่อยๆมีมาเป็นแต่ละชนิดแต่ละอย่าง
ค่ะ
บางอย่างท่านก็นำไปไว้ใน พิพิธภัณฑ์
อือฮึ
ที่ว่าของหายากอะไรประมาณนี้ท่านก็จะนำไปให้เราดูได้เห็นแล้วก็
ค่ะ
มีคำอธิบายสรรพคุณของของขลังชนิดนั้นๆให้เราได้เห็น นะว่า ประวัติความเป็นมาเป็นเช่นไรแล้วก็เราควรจะนำไป ใช้ประโยชน์ทางด้านไหนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนที่นำไปพกติดตัวหรือไว้ที่บ้าน
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยลูกศิษย์รู้แล้วไปเที่ยวหาต้นพญากาหลง
นี่มันต้องมีพิธีนะ
มาใช้ มันต้องทำพิธี
ของขลังพวกนี้
ไปขอมาไปพลีมา
ก็ต้องมีพิธีกรรม
อ่าฮะ
ในการไปทำนำของพวกนี้มา
ค่ะ
นะฮะมาเข้าพิธีแล้วก็ต้องมีพิธีการ อย่างที่คุณตาโตบอกอะต้องทำพิธี ไปนำมาไปเชิญมาประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็มาทำพิธีต้องมีขั้นตอนมีหลักการมีพิธีกรรมที่
อืม
โบราณอาจารย์ท่านกำหนดไว้แล้วว่าขั้นตอนต้องทำเป็น1 2 3 4 5 6อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ
ต้องมีหมดนะฮะแล้วของพวกนี้เนี่ย จะอยู่ๆจะมาทำเองโดยพละการโดยไม่มีความรู้ไม่ได้
เราเป็นผู้ใช้สบายมากสบายกว่า
สบายกว่านะฮะ
เนาะ ทีนี้
ก็ติดต่ออันนี้ติดต่อสอบถามได้
อยากได้ลูกศิษย์อยากได้
ไปดูติดต่อสอบถามได้ที่ห้องเคล็ดที่โรงเรียน
ค่ะ
ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าที่ปากเกร็ด
อ่ะ
อันนี้ติดต่อมาที่นี่
อันนี้มีที่นี่
ก็คือโทรมาที่ 088-227-4054 โทรมาสอบถามดู
ในเวลาทำการนะ
10 โมงเช้าถึง
10
4 โมงเย็น
ค่ะ
ครับ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
คนเรานั้นนอกจากจะเป็นคนเก่งแล้ว ต้องเป็นคนดีด้วย ซึ่งก็นับว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันอบรมให้คนเก่งนั้นเป็นคนดี เพราะมิฉะนั้นแล้วความเก่งของเขาอาจจะเป็นอันตรายเมื่อนำไปใช้ในทางที่ผิด อืม
เราเห็นเยอะมากที่คนเก่ง
ใช่ ฉลาดมีความรู้ความสามารถ
แต่เดินทางผิด
ใช่
ไปเป็นผู้นำไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่มันบาปอ่ะ
อ่าครับ
ไม่ดีอ่ะว่างั้นเถอะ
อืมอืม
ค่ะ ก็ เรียนฮวงจุ้ยในใจ
อ่า อืม
เก่งแล้วทำตัวเป็นคนดีด้วยแล้วกันแต่จริงๆมันมาตรฐานน่ะแตงมาตรฐานเอาอะไรที่จะมาวัดว่าคนนี้คือคนดีคนนี้คือคนไม่ดีเนี่ยมันยากอยู่นะบางคนบอกเอ้ยก็ฉันทำดีอ่ะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะผิดกับสังคมไง
ใช่ ครับ เออ ตัวคุณรู้อยู่แล้วอ่ะผมว่าตัวคุณรู้อยู่แล้วเออ
ใช่ไหม ใช่ไหมมันเป็นมาตรฐานของ โลกใบนี้อะ
เออ
อืมคุณไม่ได้อยู่ดาวอังคาร
คนเราก่อน ที่จะทำอะไรคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าสิ่งนั้นมันดีไม่ดีเออ คุณจะไปจับสมมตินี่เป็นอุจจาระเงี้ยคุณรู้อยู่แล้วมันเป็นอุจจาระ
เออ บ้า
ไปจับ นั่นน่ะ คุณจับก็โดนเต็มๆอ่ะก็เหมือนสิ่งไม่ดีอ่ะคุณจับคุณก็โดน
จริง จริงของคุณแตง
เออ
พา
คุณต้องรู้อยู่แล้วจะจับดีไหมยอมแลกไหมยอมเสี่ยงไหมเออ
จริงจริง เออเออ เออ เนาะ
เออเพราะว่า
ถ้างั้นแสดงว่ารู้อยู่แก่ใจ
ใช่คนอื่นอาจจะมองไม่ออกก็ได้คุณอาจจะตบตาคนอื่นได้แต่คุณตบตาตัวเองไม่ได้หรอก
งานนี้ อืม เออ นี่
อ่า
งั้นงานนี้ก็ขอเข้าเรื่องของฮวงจุ้ยกับเรื่องที่เจอกันประจำ
ครับ ครับ
คือเวลาไปตรวจฮวงจุ้ยเนี่ยคุณแตงก็จะต้องเขียนหรือ ทีมงานก็ต้องสัมภาษณ์ข้อมูลให้ท่านอาจารย์ถูกต้องไหม
พี่นัทใช่ใช่ใช่
ว่าเจ้าบ้านคือผู้นำหัวหน้าครอบครัวเนี่ย
เออ
คือใคร
บางคนสับสน
บางคนบอกว่าเขามีชื่อในทะเบียนบ้านเลยเป็นหัวหน้าบ้าน
ใช่ ใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่
หัวหน้าเจ้าบ้านที่แท้จริงคือ
คนที่หาเลี้ยงทั้งครอบครัว
หาเงินเข้าบ้าน
หาเงินเข้าบ้านเป็นผู้นำของบ้านถ้าเกิดขาดคนเนี้ย บ้านล่มอะไรอย่างเงี้ย
งั้นตลอดสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องคำว่าเจ้าบ้านเนี่ยมีเคสให้
แต่ว่ามันก็มีหลากหลายกรณีนะมันมีหลากหลายกรณี
วันนี้ ยกตัวอย่างหนึ่ง
อ่า
ขอถามคุณแตงค่ะคือ หนูเนี่ย
ครับ
นะคะ เรียนฮวงจุ้ย
ครับ
คอร์สเร่งรัดก็เรียน
อืม
ติดตามรายการฮวงจุ้ยตลอดรู้เรื่องฮวงจุ้ยค่ะและที่สำคัญหนูทำแซกีด้วยค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่สามีเนี่ยเขาเป็นคนหาเงินเข้าบ้านแต่ตอนนี้หนูแข็งแกร่งแล้ว
อืม คือหนูเนี่ยไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำงานค่ะหนูเก็บเงินแต่หนูแข็งแกร่งแล้วตอนนี้ทั้งทำแซกีแล้วก็รู้เรื่องฮวงจุ้ยด้วย
อ๋อก็ อืม ถ้าบ้านก็
หนูจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าบ้านแทนได้ไหมคะ
ในเรื่องเนี้ยอาจารย์บอกว่าคำว่าเจ้าบ้านมันโยนให้กันไม่ได้ อ่า ฉะนั้นเจ้าบ้านจะต้องเป็นคนที่หาเงิน นะครับแล้วก็บางคนอาจจะมีสองหน้าที่เลยหาเงินด้วยตัดสินใจด้วย นะครับก็ต้องในประเด็นเนี้ย ก็ต้องให้ผู้ชายเป็นเจ้าบ้านเหมือนเดิมอืม
แต่แค่หนูทำฮวงจุ้ยแล้วก็นำไปเสริมคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่ใช่แต่แค่พี่ ใช่แต่แค่พี่อะรู้ตัวเองไง
หนูค่ะหนู
ใช่หนูอะรู้ตัวเองว่าหนูอยากทำแซกีหนูอยากทำนั่นทำนี่
เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองไปเสริมคนที่เป็นเจ้าบ้านจริงๆ
ใช่ อ่า
เหมือนกรณีหนึ่ง
อ่า
ลูกชาย
ครับ
เรียนฮวงจุ้ยทำฮวงจุ้ยทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาทำให้คุณพ่อ
อ่า
คุณพ่อไม่สนใจเลยแต่
เอาเหรอครับ
ทำให้คุณพ่อเพราะว่า
อืม
เขามาศึกษา
คุณพ่อยังเป็น
เจ้าบ้านอยู่ยังเป็นคนหาเงินหลักอยู่
ผู้นำใช่ แสดงว่าเขาเป็นคน รู้เรื่องฮวงจุ้ยเยอะแล้วก็กตัญญู
ถูกค่ะ อืม
เพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดหัวดีเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดีตาม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดตราบใดที่ผู้นำยังแข็งแกร่งอยู่
อืม
ภายในบ้านภายในองค์กรเขาก็ยังดำเนินต่อไปได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็
ก็เหมือนขุนพลน่ะ
ใช่
ขุนพลมีเก่งนู่นเก่งนี่เก่งนี่เก่งนั่นแต่ก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้จักรพรรดิ
ใช่เป้าหมายใช่
เป็นผู้นำถูกค่ะ
บางทีจักรพรรดิแค่สั่งอย่างเดียว
อืม
ที่เหลือ ทำให้มันโดนเป้าก็พอละ
ใช่จ้ะ
จะไปทางไหนก็ได้
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ก็วันนี้เป็นประเด็น เกี่ยวกับเจ้าบ้าน
อืม
นะครับเดี๋ยววัดอื่นๆ
เดี๋ยวหนูจะมีเรื่อง
ก็จะ เจ้าบ้านในแบบอื่นๆดู
ใช่ค่ะมาถามพี่แตงอีกค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้รับความรู้นะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็คงช่วยในใจด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังโควิดก็ยังระบาดอยู่อย่าลืมพกประหลอด
อืม
ด้วยแมสด้วยนะครับ
อือฮึ
ศิษย์อาจารย์เนี่ยควรจะพกเลยประหลอดนะครับก็วันนี้สวัสดีนะครับ
ค่ะ